โอ้โอ้
อาจือขโมยมันมาเพื่อใช้ฝึกวิชานี้เหรอ
โอ้ ใช่แล้วใช่แล้วไม่อย่างนั้นนางคงจะไม่เสี่ยงชีวิตขโมยมันมาจอมยุทธท่านท่านก็คืนให้เราเถอะนะนะขอร้องได้โปรด
โอ้พี่เขยร้ายกาจจริงๆเลย
โอ้ โอ้หาย
เอาเตาเสริมมู่ให้ข้า วิชาสลายพลังเป็นวิชาที่ชั่วร้ายที่สุดเจ้าฝึกแล้วไม่เพียงทำร้ายคนอื่นเจ้าก็จะถูกธาตุไฟเข้าแทรก
ข้าบอกว่าไม่มีก็คือไม่มีทำไมเจ้ายอมเชื่อคนอื่นแต่ไม่ยอมเชื่อข้า
ถ้าเจ้าไม่พูดความจริงต่อจากนี้ไปข้าจะไม่สนใจเจ้าอีก
พี่เขย
ว่ายังไง
เตาเสินมู่อยู่กับข้าก็ไม่มีประโยชน์หากมีต้องคืนให้แน่พวกเจ้าเชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ช่าง
ฮะ
ลาก่อน
ฮะ พี่เขย อ๋อ
โอ้โห
สมน้ำหน้า
ไร้เยื่อใย
พี่เขยจะไม่สนใจข้าไม่ได้นะพี่เขย
แต่ข้าสนใจเจ้านะศิษย์น้อง
พี่เขย
พี่ใหญ่วร
พี่เขย พี่เขย จะพูดกับข้าหน่อยจะได้ไหม
คนที่ปกป้องเจ้าได้ไม่ใช่ข้า แต่เป็นคนจากต้าหลี เจ้ากลับเมืองต้าหลี ถึงหลุดพ้นจากสำนักหมู่ดาว แต่ถ้าเจ้าอยากอยู่สำนักหมู่ดาว ก็รักษาตัวให้ดี แต่ตอนนี้เจ้าคือ ศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเขาแล้ว ไม่มีใครกล้ารังแกเจ้าอีกแล้ว
เฮ้ยพี่เขยอะจะพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง จะไม่ยอมให้ข้าติดตามเป็นเพราะอะไรกันแน่ฮะ นี่จะไม่ชอบข้าก่อเรื่องใช่ไหมข้าสาบานเลยนะข้าจะไม่ก่อเรื่องอีกต่อไปแล้ว เจ้าเชื่อข้าเถอะถ้าข้าซุกซนก่อเรื่องอีกเจ้าก็ไล่ข้าไปข้าจะรีบไปทันทีเลย
ข้ารับปากอาจูแล้ว พอแก้แค้นเสร็จ จะกลับไปอยู่เป็นเพื่อนนาง
ฮะ อยู่เป็นเพื่อนนางเจ้าคิดจะอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวข้ายังไง เฝ้าอยู่หน้าหลุมศพนาง หรือว่าตายพร้อมกับนาง โถเอ้ยโถ งั้นข้าออกจากสำนักซินหมู่ดาว ข้าไม่อยากจะเป็นศิษย์พี่ใหญ่ ข้าจะทำลายวรยุทธ์ของสำนักหมู่ดาวให้หมดเลยเจ้าอยากอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวข้า งั้นข้าก็จะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าแต่ว่าเจ้าน่ะ อย่าคิดสั้นฆ่าตัวตายเด็ดขาดเลยนะข้าไม่อยากจะให้เจ้าตาย พี่สาวข้าก็คงจะไม่อยากให้เจ้าตายเป็นเพื่อน